หัวข้อ 1.7 ค่ะ สมการพหุนามตัวแปรเดียวนะคะ ถ้า px ที่อยู่ในฟอร์มนี้ก็คือ an คูณกับ x กำลัง n นะคะ บวกด้วย an ลบ1คูณ x ยกกำลัง n ลบ1นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือตัวที่เป็น a 0โดยที่ n ค่ะ ตัวเลขชี้กำลังเนี้ยนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็บรรดา a ทั้งหลายพวกนี้นะคะ เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่มีเงื่อนไขว่า an ตรงนี้ค่ะ จะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ เราจะเรียกตัว px ยาวๆพันนี้ว่าเป็นพหุนามกำลัง n ค่ะ ใช้เป็นกำลัง n นะ เพราะว่าในที่นี้นะคะ ตัวที่มีเลขชี้กำลังสูงสุดก็คือ x กำลัง n นะ มีเลขชี้กำลังสูงสุดคือ n นะคะ ก็เลยเรียกว่าพหุนามกำลัง n ถ้าเติมเท่ากับ0เข้าไปค่ะ มันก็จะกลายเป็นสมการพหุนามกำลัง n นั่นเองนะคะ ลองดูตัวอย่างนี้กัน เดี๋ยวลองดูซิว่าอันไหนบ้างนะคะ ที่เป็นพหุนาม และเป็นพหุนามกำลัง n โดยที่ n มันเป็นเท่าไหร่ มีเลขชี้กำลังสูงสุดเป็นเท่าไหร่นะคะ ดูอันแรกก่อน px เท่ากับ 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก1ถ้าดูจากสมการนี้ค่ะ จะเห็นว่าเลขชี้กำลังของทุกตัวมันเป็นบวกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีเลขชี้กำลังสูงสุดก็คือ3แสดงว่าเป็นพหุนามกำลัง3นั่นเองค่ะ เป็นพหุนามกำลัง3ต่อไปนะคะ px เท่ากับ 3x กำลัง4ลบ 5x กำลัง2บวก 7x ลบ12อันนี้เป็นพหุนามไหม เป็นพหุนามกำลังอะไรด้วยกำลัง4เพราะว่ามีเลขชี้กำลังสูงสุดคืออะไรคะ คือ4นั่นเอง เป็นพหุนามกำลัง4ต่อไปค่ะ px เท่ากับ 7x กำลัง5ลบ 2x กำลัง3ลบ 5x กำลังลบ2บวก3อันนี้เป็นพหุนามไหม ไม่เป็นพหุนาม เพราะว่าตามนิยามเมื่อกี้คือถ้ามันจะเป็นพหุนามน่ะไอตัวเลขชี้กำลัง n มันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ปรากฏว่ามีตัวนี้โผล่มาลบตัวหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นพหุนามค่ะ เพราะมีเลขชี้กำลังตัวหนึ่งเป็นลบนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ px เท่ากับ 3i คูณกับ x กำลัง7ลบ 2x กำลัง5ลบ ix กำลัง3บวก51อันนี้เป็นพหุนามไหม เป็นพหุนามค่ะ กำลังสูงสุดคือ7นะคะ เป็นพหุนามกำลัง7 ถึงแม้ว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันจะเป็นตัวติด i นะ มันก็ใช้ได้นะ เพราะว่าตามนิยามไอ้ตรงบรรดา an ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร x อะค่ะ เขาใช้ว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนได้นะ ไอ้พวกบรรดาติด i พวกนี้ก็ใช้ได้นะคะ โอเค ไปต่อ ทฤษฎีบทที่ 9 นะคะ ทฤษฎีบทหลักมูลพีชคณิตนะคะ บอกว่าถ้า px เนี่ยค่ะ เป็นพหุนามที่มีดีกรีมากกว่า 0 แล้วนะคะ ตัวสมการพหุนามก็คือ px เท่ากับ 0 เนี่ย จะมีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างน้อย 1 คำตอบค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ทบทวนทฤษฎีบทเศษเหลือนะคะ ที่หนูน่าจะเคยเรียนมาแล้วตอนม.4 นะ กรณีที่ถ้าสมมุติว่าตัว px ของเราเป็นตัวหน้าตาแบบนี้นะคะ เงื่อนไขเดิมเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก สัมประสิทธิ์ข้างหน้าก็ค่ะ ก็คือเป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่มี an นะคะ ต้องไม่เท่ากับ 0 ถ้าเราทำการหารตัว px อันนี้ค่ะ ด้วย x ลบ c นะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าเศษเหลือที่ได้จากการหารจะมีค่าเท่ากับการนำค่า c ตรงนี้ค่ะ แทนค่าใส่เข้าไปยังตัว px นะคะ ก็จะทำให้เราได้ว่าเศษที่ได้จากการหารก็จะเป็นตัว pc นั่นเอง เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันนะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงหาเศษที่ได้จากการหาร px เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 3x บวก2ด้วย x ลบ2ค่ะ ถ้าจากทฤษฎีเมื่อกี้เราจะเห็นว่า c ของเราต้องมีค่าเป็น 2 แน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้เขาใช้คำว่าหารด้วย x ลบ c ของเราหารด้วย x ลบ2แสดงว่า c เป็น 2 นะคะ เดี๋ยวเราลองแทนค่าใส่เข้าไป ก็จากโจทย์ที่ให้มาเนาะว่าจากตัว px ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 3x บวก 2 ค่ะ เศษที่ได้จากการหารนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ p2 นั่นเอง เศษจากการหาร px นะคะ ด้วย x ลบ2ก็คือ p2 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าเลข 2 ตรงนี้ลงไปยังตำแหน่งของ x นะคะ ก็จะกลายเป็น p2 เท่ากับ 3 คูณกับ 2 กำลัง 2 ลบ 3 คูณ 2 แล้วก็บวกด้วย 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 12 ลบ 6 บวก 2 คำตอบก็คือ 8 ค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเศษที่ได้จากการหารก็คือ 8 อันนี้ข้อแรกนะ ถัดไปนะคะ ข้อที่ 2 ทำคล้ายๆกัน คราวนี้ให้ px เท่ากับ x กำลัง4บวก 2x กำลัง2ลบ 3x บวก 1 หารตัวนี้ค่ะด้วย x บวก2แล้วก็ถามว่าเศษที่ได้จากการหารมันคืออะไรนะคะ ตรงนี้จริงๆมันต้องเป็น x ลบ c ใช่ป่ะ แต่ของเรามันคือ x บวก2ก็จัดรูปนิดนึงค่ะ มันก็คือ x ลบลบ2แสดงว่า c ของเราก็ต้องมีค่าเป็นอะไรนั่นเองค่ะลบ2นั่นเองเนาะ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ จากตัว px ของเรานะคะ ที่เขาให้มา x กำลัง4บวก 2 x กำลัง2ลบ 3x บวก1นะคะ แทนค่า c เป็น 2 เศษที่ได้จากการหาร px นะคะ ด้วย x บวก2คือ p ลบ2ก็จะทำให้เราได้ว่าแทน x เป็นลบ2เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น p ลบ2เท่ากับลบ2ยกกำลัง4บวก2คูณกับลบ2กำลัง2ลบ3คูณลบ2นะคะ แล้วก็บวกด้วย1มีค่าเท่ากับตัวหน้าก็จะเป็น16บวกด้วย8บวก6แล้วก็บวกด้วย1ค่ะ คำตอบก็คือ31นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเศษที่ได้จากการหารก็คือ31ค่ะ ทฤษฎีบทต่อไปนะคะ จะเป็นทฤษฎีบทตัวประกอบค่ะ กล่าวไว้ว่าถ้า px นะคะเป็นพหุนามที่มีดีกรีมากกว่าหรือเท่ากับ1นะคะ แล้วเราจะได้ว่าตัว px เนี่ยค่ะจะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อเราแทนค่า c เข้าไปยังตำแหน่งของ x แล้วนะคะ มีค่าเท่ากับ0ก็คือจากมันจะย้อนกลับไปที่ทฤษฎีบทเศษเหลือเมื่อกี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าหารกันออกมา แล้วปรากฏว่าเศษเหลือมันเป็น0เพราะฉะนั้นเราจะกล่าวว่าไอ้ตัว x ลบ c ตรงนี้ก็คือตัวประกอบนั่นเองนะคะ อย่างขอย้อนกลับไปนิดนึง อย่างอันนี้ตัวอย่างที่2จะเห็นว่าเศษเหลือคือ31ซึ่งมันไม่ใช่0แสดงว่า x บวก2เนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวประกอบของตัว px นี้ ลองดูตัวอย่างที่3กันนะคะ เขาถามว่าจงหาว่า x บวก1เนี่ยเป็นตัวประกอบของตัว px ยาวๆพันนี้หรือไม่นะคะ วิธีการทำก็คือลองแทนค่าด้วย c เข้าไปยังตัว x นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาก่อนว่า c มันคืออะไรนะคะ c มันก็ต้องมาจาก x ลบ c นะ ตรงนี้ต้องเป็น x ลบ c แต่ของเราที่เขาให้มาเนี่ยมันคือ x บวก1แสดงว่า c ของเราก็ต้องเป็นอะไรล่ะคะลบ1นั่นเองเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะจากตัว px มีค่าเท่ากับ x กำลัง 5 ค่ะ ลบ 3x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 3 บวก 2x กำลัง 2 ลบ 3x บวก 1 นะคะ แทนค่าเข้าไป ก็คือแทน c เป็นลบ 1 ตัวแรกเราก็จะได้เป็นลบ 1 ยกกำลัง 5 ค่ะ ลบ 3 คูณกับลบ 1 กำลัง 4 บวก 2 ค่ะ คูณลบ 1 กำลัง 3 บวก 2 คูณลบ 1 กำลัง 2 ลบ 3 คูณกับลบ 1 แล้วก็บวกด้วย 1 นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นลบ 1 อันนี้ก็จะเป็นอะไร ลบ 3 ถัดไป ได้ลบ 2 ค่ะ ต่อไป ได้บวก 2 บวก 3 บวก 1 เด็กน้อยคิดเลขให้หน่อย ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 0 นะคะ เห็นไหมว่าหารออกมาแล้วได้เศษเป็น 0 ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า x บวก 1 นะคะ เป็นตัวประกอบของ px ย้ำว่าตรงนี้จะต้องออกมาเป็น 0 นะคะ ตรงเศษเหลือ